ขอสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ ผมจะพามาดู ต้นทุเรียนนะครับ ที่เกิดอาการใบร่วงทั้งหมดจากการที่เพื่อนสมาชิกเป็นคนถามก็มาว่า ปลูกทุเรียนไปแล้ว1เดือนนะครับ แล้วก็ใบร่วงหมดนะครับ อย่างต้นนี้เป็นต้นนะครับ ที่ผม ไป บ้านของเพื่อนเขานะครับ พอดีไป ดูให้นะครับว่าทำไมมันจึงร่วงนะครับ ซื้อมา2ต้นนะครับ ต้นละ150 บาทครับ เพื่อนสมาชิกจะสังเกตเห็นว่าใบ ร่วงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแก่ใบอ่อนนะครับ ก็จะร่วงเลย แล้วผมใช้เครื่องในการวัด ค่า pH นะครับ อยู่ที่ 6.6 จุดเกือบถึง 7 นะครับ แสดงว่าดินค่อนข้างเป็นด่างนะครับ ดูใบแก่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ใบแก่นะครับ สังเกตได้นะครับ ตรงปลายนะครับ ตรงปลายของใบแก่ มันก็จะออกช้ำๆแล้วก็มีรอยไหม้มีเชื้อรานะครับ มันจะเป็นทุกใบครับ สังเกตดูได้ครับ ใบถึงแม้ว่าใบมันจะร่วงแต่มันยังเห็นร่องรอยอยู่นะครับ ของการเค็มปุ๋ยนะครับ นี่คืออาการเค็มปุ๋ยครับ นี่คือใบอ่อนนะครับ ใบอ่อน ครับ นี่คือใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนก็ร่วงเช่นกันนะครับ แต่มันก็จะมีปลายใบเห็นไหมครับ ปลายใบมันจะดูช้ำๆดู ไม่ไหม้นะครับ ดูมันไหม้นะครับ เป็นทุกใบนะครับ เป็นทุกใบ ถ้าอาการของเค็มปุ๋ยมันจะเกิดอาการทุกใบนะครับ มันจะไม่เว้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแก่ ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนเห็นไหมครับเนี่ย มันจะดูช้ำๆนะครับ มันเหมือนโดนน้ำร้อนลวกนะครับ นั่นคือพิษของสารเคมี ซึ่งเกิดจาก อาการเค็มปุ๋ยครับ อันนี้สอบถามพี่เขา พี่เขาบอกว่า เอาปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ละลายน้ำนะครับ ใส่บัวลดนะครับ นี่ ครับ เนี่ยลดประมาณนี้นะครับ คือใส่บัวลดลงในตรงที่ถุงนี่นะครับลด ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ5ลิตรนะครับ ต่อน้ำ5ลิตร เดี๋ยวผมจะลองเสียบตรงนี้ดูนะครับ เสียบดูว่ามันขึ้นเท่ากันหรือไม่ อาการที่เข็มมันขึ้นสูงอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันอมปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็คือ ใส่ บัว 5 ลิตรนะครับ แล้วก็ สูตรเสมอ 15 15 15 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ละลายแล้วก็มาลด พอมาลดปั๊บอาการแบบนี้ทำไมมันร่วง ทำไมมันเค็ม เพราะว่ามันเกิดที่ มันมีแกลบมันมีวัสดุที่อมความชื้นอมน้ำนะครับเห็นไหมครับรากเล็กๆมันจะเสียสังเกตได้เลยเพื่อนสมาชิกดูที่เห็นไหมครับ คือรากมันจะเป็นรากฝอยนะครับเล็กๆเนี่ย มันจะสีดำๆนะครับมันก็ไหม้นั่นเองนะครับมันไหม้พอมันโดน ส่วนที่เล็กที่สุดส่วนที่อ่อนที่สุดนะครับมันจะเป็นส่วนที่เริ่มมีอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดก็ดีไม่ว่าจะเป็นรากก็ดี ครับพอดึงออกมามันก็จะเป็นยุ่ยๆรากเน่าๆมีน้ำฉ่ำๆครับ ประมาณนี้ นั่นคือสาเหตุ <coughs> ขอไป เมื่อมาเช็คดูด้านล่างนะครับด้านล่างรากแทบไม่เดินนะครับรากไม่โผล่ออกมาเลยนะครับ เพื่อนสังเกต ถุงนะครับถุงมันก็จะมีรูแค่2แถวนะครับ2แถวด้านล่างขยับขึ้นมาหน่อยนึงในช่วงของกลางๆมันจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราลดน้ำลงไปมันก็จะมีรูระบายออกค่อนข้างน้อยนะครับสังเกตดูถุงนะครับเพราะถุงบางยี่ห้อบางรุ่นเขาก็เจาะเยอะนะครับเจาะปริมาณจำนวนรูเยอะ แต่2ถุงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าทำไมจึงมีแค่2ถุง2รูนะครับ2แถวนะครับ มี2แถวมีรู2แถวรอบๆนะครับแต่ขึ้นมาไม่ถึงครึ่งนะครับอันนี้เข็มอยู่ที่7แล้วครับเห็นไหมครับ ถุงแต่ละถุงอยู่ที่7ทั้งหมดเลยนะครับนั่นคือบ่งบอกว่า สารเคมีก็คือ ปุ๋ยยัง อมวัสดุยังอมปุ๋ยไว้อยู่นะครับเนี่ยก็ยังไม่ระเหยไปนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า15วันนะครับในการที่ สารเคมีมันไปเกาะอยู่กับดินก็ดีอยู่กับแกลบก็ดีเนี่ยครับถุงผมเอาถุงสีขาวๆมามันจะมี3แถวนะครับที่เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เพื่อนสมาชิกเห็นว่า แม้แต่ถุงก็ มีความต่างนะครับถุงสีดำนี้จะมีแค่2แถวนะครับรอบๆกันห่างๆก็คล้ายๆกันแต่บางถุงก็จะมีทั้ง3แถวนะครับเนี่ยถ้าดูชัดๆเลยก็ได้นะครับ มี2แถวนะครับมีแค่2แถว นะครับ สูงขึ้นมาประมาณ2นิ้วเท่านั้นเองนะครับแต่ที่เหลือก็จะเป็นถุงทึบมัน คือมันไม่ ระบายน้ำดีนั่นเองนะครับก็คือในถุงดำเนี่ยเจตนาคนที่เขาเจาะอย่างนี้ก็เพื่อที่ให้น้ำไหลออกเฉพาะด้านล่างแต่ข้างบนเนี่ยขอให้รักษาความชื้นไว้นะครับนั่นก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยมันก็รักษาความชื้นได้ดีแต่กรณีถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ พอลดไปนะครับ โอกาสที่มันจะไหลออกตามน้ำมันน้อยนะครับน้อยมากเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นวัสดุที่อมปุ๋ยอยู่นะครับ ผมจะดูเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ผมจะแกะให้ดูว่ารากมันเป็นแบบไหนหลังจากที่ใบมันร่วงหมดนะครับยอดก็ เชื้อราเข้านะครับเดี๋ยวผมจะถอด ให้ดูนะครับนี่ดินก็ถือว่าโอเคครับดินข้างล่างก็มีทั้งไส้เดือน นะครับแต่เพื่อนสมาชิก <coughs> ขออภัยสังเกตเห็นว่า ดินนะครับรากนี้ก็รากเน่านะครับนี่คือรากแรกแหละนะครับนี่รากแรก แล้วก็จะมีรากฝอยๆแต่ก็เป็นสีน้ำตาลทั้งสิ้นนะครับ เป็นรากยาวๆแต่พอบีบมันมีความชื้นนะครับมียุ่ยๆมันเหมือนกับรากมันเน่าครับเนี่ยเห็นไหมครับบีบดูมันจะมีน้ำนะครับน้ำชื้นๆน้ำ อมของสารเคมีก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับ ท่านสมาชิกลองสังเกตดูว่ารากตอนแรกๆมันจะขยับออกมานะครับเป็นทุเรียนเพิ่งเปลี่ยนดินนะครับนี่ดินเดิมครับดินแดงๆนี่ดินเดิมนะครับเนี่ยสีแดงๆดินเดิมส่วนรอบนอกนี่เป็นดินใหม่นะครับที่เขา ถ่ายถุงน่าจะเป็นครั้งที่2นะครับในเรื่องของการขยายถุงรอบแรกก็จะเป็นถุงเล็กนะครับ ก็ตามเบ้าสีดินสีแดงนะครับเห็นไหมที่ผมแกะออกเนี่ย ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นดิน2ชั้นชั้นที่1ก็เป็นดินแดงนะครับดินที่เขา ทำมาตั้งแต่ครั้งแรกเห็นไหมรากก็จะผุไปหมดเลยครับรากเล็กๆนะครับมันจะผุหมดเลย นะครับดินก็ยังไม่เกาะกันนะครับนั่นคือสาเหตุที่ทุเรียนเดินค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะครับดินข้างในก็จะเป็น ดินแดงผสมกับแกลบนะครับผสมกับแกลบนะครับก็จะยังมีความชื้นความยุ่ยความอะไรของเขาอยู่นะครับเนี่ย แกะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารากก็เป็นแบบไหนอย่างไรหลังจากที่เกิด อาการใบร่วงนะครับ ก็คือสาเหตุเค็มปุ๋ยครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสาเหตุอื่นยังไม่มี เชื้อรานะครับคือไม่ได้ร่วงเพราะเชื้อรานะครับเดี๋ยวผมจะเอารากไปล้างน้ำนะครับ สาเหตุไม่ได้ มีเชื้อราเข้านะครับที่มันเข้าตอนที่มันเค็มปุ๋ยแล้วนะครับ ก็คือมันดึงอาหาร ขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้นะครับก็คือท่อลำเลียงน้ำเนี่ย มันเน่านะครับมันเน่ารากมันเน่าก่อนอันดับแรกรากมันจะเน่าตรงปลายรากเนี่ยครับมันจะเน่าพอเน่าปุ๊บมันก็ดูดอาหารขึ้นไม่ได้ดูดน้ำไม่ได้ครับ ใบมันก็ไม่มีอาหารนี่เห็นไหมครับดูยุ่ยไปหมดแล้วก็เป็นสีดำคือเกิดเชื้อราเข้าภายหลังนะครับเชื้อราตอนที่เขาตัดรากนะครับเห็นไหมครับบนต้นโคนแล้วก็ดำเลยนะครับนี่ก็คือมันสารเคมีไปกัดนะครับไปกัดเหมือนกับ เป็นเชื้อราคอต้นเลยนะครับนี่ที่คอต้นเพราะว่ามันดูรากเลยครับยุ่ยไปหมดเลยนะครับบีบดูก็มีน้ำฉ่ำๆออกมาครับนี่คือสาเหตุของการ มันน็อกปุ๋ยครับมันน็อกปุ๋ย นะครับเดี๋ยวผมจะหักให้ดูนะครับว่ามันลำต้นมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับยังไงก็ไม่ถอดนะครับ สาเหตุที่ไม่ถอดเนี่ยเพราะว่ามัน คือต้น มันมีสารเคมีเต็มไปหมดเห็นไหมนี่ท่อลำเลียงของท่อลำเลียง น้ำนะครับเป็นท่อลำเลียงน้ำ คือ พอเราลาดลงไปทางดินนะครับรากเขาก็แรกๆมันจะดูดขึ้นมาเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับมันจะดูดผ่านท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารนะครับข้างๆนี้เป็นท่อลำเลียงอาหารนะครับตรงเปลือกมันนะครับตรงกลางนี่เป็นท่อน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเนี่ย คือสารเคมีหรือเราใส่ธาตุอาหารลงไปหรือ ปุ๋ยก็ตามนะครับมันจะวิ่งผ่านเปลือกตรงนี้แหละครับ ถ้ามันเค็มจัดนะครับผิวมันก็จะไม่ไหวนะครับผิวมันก็จะเค็มผิวมันก็จะเกิดอาการ toxic นะครับก็คือเป็นโทษต่อพืชนะครับมันเหมือนเรากินอาหารที่มีรสเค็มจัดเผ็ดจัดเข้าไปนะครับมันก็จะมีปฏิกิริยา อยู่กับเนื้อเยื่อนะครับบุเยื่อที่เป็นผิวเป็นเซลล์นะครับก็จะไปทำลายเซลล์ของเขาเซลล์ที่มันมีความละเอียดนะครับมีความละเอียดมีความอ่อน นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ตรงผิวตรงนี้แหละครับยังเป็นน้ำ ฉ่ำๆอยู่นะครับ นี่คือลักษณะของการ ส่งลำเลียงท่อนะครับสู่ใบนะครับพอมันไปตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับมันส่งอาหารขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าเซลล์มันถูกทำลายด้วยสารเคมีเห็นไหมครับเพื่อนแม้แต่ตรงปลายเนี่ยมันจะออกสีดำๆออกเน่าๆถามว่าทำไมตรงปลายมันจึงเป็นสีดำเนื่องจากว่ามันเป็นจุดที่อ่อนที่สุดนะครับพออ่อนที่สุดมันรับสารเคมีไม่ได้นะครับพอรับไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกอาการมากกว่าที่อื่นๆนะครับ เห็นไหมครับ พอลอกออกมามันก็จะเป็น สีน้ำตาลเกือบแดงนะครับที่มันเค็มปุ๋ยเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อนะครับเนี่ยเป็นสารเคมีเห็นไหมครับอยู่กับผิวหนังที่ผมลอกให้ดูครับ เห็นไหมครับนี่ผมคลำดูมันก็ยังเป็นเปียกๆแฉะๆเห็นไหมครับนี่ตรงนี้สีน้ำตาลครับเนี่ย คือมันกินกระทั่งแก่นไม้นะครับ นี่คืออาการ ของ <coughs> คือมันเป็นอาการของสารเคมีที่มันเกินโดสนะครับก็เหมือนกับเราฉีดยาฆ่าหญ้าครับเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับเนี่ยคือมันดึงเข้าขึ้นไปตอนแรกๆอ่ะ คือรากมันยังไม่เสีย รากมันยังไม่ตายรากมันยังไม่เน่ามันก็ดึงขึ้นไปนะครับแต่ไปค้างนะครับมันก็ไปค้างตามท่อลำเลียงน้ำนะครับแล้วสารเคมีมันก็ไป กัด ที่ผิวที่เซลล์ของเปลือกก็ดีของแก่นไม้ก็ดีในส่วนที่เล็กที่สุดก่อนนะครับเล็กที่สุดก็คือจากปลายยอดนะครับเราจะเห็นว่าปลายยอดมันไหม้นะครับปลายยอดมันไหม้ แล้วก็ค่อยๆลามลงมาเรื่อยๆที่เรามองเห็นว่ามันเป็นเชื้อรานะครับมันก็เชื้อราเกิดจากการเซลล์ของพืชถูกทำลายนะครับเซลล์พืชมันถูกทำลายมันก็ค่อยๆลามลงมากินลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทางรากก็กินรากก็กินคือแบบนี้เห็นไหมครับยังเป็นเหมือนกับเป็นน้ำเมือกมันเป็นน้ำเมือกนะครับน้ำเมือกก็คือเป็น ทั้งอาหารที่ว่าเป็นปุ๋ยนะครับที่ใส่เข้าไปทั้งน้ำนะครับผสมผสานกันนะครับมันดึงขึ้นไปในช่วงจังหวะหนึ่งที่รากยังไม่เสียหายพอรากเน่าอย่างนี้แล้วมันก็ดึงขึ้นไปไม่ได้ครับ แล้วใบมันก็ไม่สามารถที่จะคายน้ำได้นะครับพืชมันจะอาศัยอยู่ได้เพราะว่ารากส่งลำเลียงน้ำขึ้นไปนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ที่จะตอบคำถามว่าใบร่วงเพราะ